สิงคโปร์เปิดเผย GDP ไตรมาส 1 ปี 2558 ขยายตัว 2.6% สูงกว่าข้อมูลเบื้องต้นหนี้ครัวเรือนไตรมาส 4 ปี 57 น่าเป็นห่วงแต่ 79.3% ของ GDP เนื่องจากผิดนัดชำระหนี้เพิ่มขึ้น แบงก์ผวาลูกหนี้ชั้นดีเริ่มมีปัญหาผิดนัดชำระหนี้มากขึ้น เศรษฐีแห่ซื้อประกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะประจำวันอังคารที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานนะคะภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่เคลื่อนไหวได้ในแดนบวกนะคะแม้ว่าค่ำคืนที่ผ่านมาภาพรวมของฝั่งอเมริกานั้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากว่าเป็นวัน Memorial Day นะคะ Wall Street นั้นปิดทำการไปทั้ง 3 ตลาดเลย ส่วนตลาดหุ้นยุโรปก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะอย่างไรก็ตามภาพรวมที่เข้ามาสนับสนุนการลงทุนในตลาดหุ้นในฝั่งของเอเชียเช้าวันนี้ก็คือ Fund Connect นะคะหรือว่าการเชื่อมโยงการซื้อขายกองทุนรวมระหว่างตลาดฮั่งเส็งของฮ่องกงกับซ่างไห่คอมโพสิตของจีนนะคะซึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ และนั่นก็ทำให้ทางด้านของนักลงทุนนั้นมีการเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นอย่างคึกคักในวันทำการนี้ด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะมาตรวจสอบข่าวล่าสุดกันก่อนนะคะกับภาพการส่งออกของบ้านเราล่าสุดนะคะทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าได้เปิดเผยการค้าระหว่างประเทศของประเทศไทยนะคะในเดือนเมษายนค่ะพบว่าการส่งออกของบ้านเรานะคะติดลบ 1.7% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าทำให้ 4 เดือนที่ผ่านมานะคะการส่งออกของบ้านเรานะคะติดลบไปแล้ว 3.99% ค่ะแต่ภาพรวมการติดลบเริ่มกลับ มาปรับตัวลดลงแล้วนะคะแล้วก็มีสัญญาณบวกขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งก็คาดการณ์ว่าอาจจะกลับมาขยายตัวได้ในเดือนข้างหน้านะคะก็คือเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับทางด้านของการนำเข้านะคะเดือนเมษายนมูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ประมาณ 17,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐลดลง 6.84% ค่ะ 4 เดือนนั้นนะคะการนำเข้าติดลบไปแล้ว 6.53% ทำให้ภาพรวมการค้าระหว่างประเทศของประเทศไทยนะคะดุลการค้าเดือนเมษายนขาดดุลการค้า 523 ล้านดอลลาร์สหรัฐและ 4 เดือนแรกของปีนี้ขาด ถ้าดูภาพรวมยังเกินดุลการค้าอยู่นะคะที่ 902 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่คือภาพรวมล่าสุดของข้อมูลเศรษฐกิจภายในประเทศค่ะส่วนข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากในวันนี้ก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของสิงคโปร์นะคะล่าสุด GDP ไตรมาสแรกประกาศออกมาแล้วนะคะพบว่าขยายตัวได้ 2.6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าประมาณการครั้งแรกที่ 2.1% และสูงกว่าที่ Reuters Poll ได้ทำการสำรวจนักเศรษฐศาสตร์ที่คาดว่าจะขยายตัวได้เพียง 2.2% เท่านั้นนะคะโดยการส่งออกของใน โดยภาพรวมเศรษฐกิจของสิงคโปร์นะคะที่ฟื้นตัวได้ดีกว่าที่คาดนั้นมาจากปัจจัยหลัก 2 ปัจจัยด้วยกันค่ะก็คือทางด้านของภาคการก่อสร้างนะคะและภาคบริการโดยอุตสาหกรรมการก่อสร้างใน GDP ไตรมาส 1 นั้นนะคะขยายตัวได้ 3.1% ขณะที่ภาคบริการนั้นเติบโตได้ 3.8% อย่างไรก็ตามรัฐบาลสิงคโปร์เองนะคะยังคงระดับการคาดการณ์ GDP ปีนี้ไว้ที่ระดับเดิมก็คืออยู่ในกรอบ 2-4% นะคะแล้วก็ระบุด้วยว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนั้นยังคงมีความเสี่ยงขาลงและมีความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่องแต่ก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับปี 2014 ที่ผ่านมานี่คือข้อมูลของประเทศสิงคโปร์นะคะมาต่อกันด้วยตัวเลขหนี้ครัวเรือนของบ้านเรานะคะในไตรมาส 4 ปี 2557 ที่ผ่านมาค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ประกาศเรื่องของตัวเลขการก่อหนี้สินภาคครัวเรือนในไตรมาส 4 ปี 2557 นะคะพบว่าชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 10,400 ล้านบาทนะคะหรือคิดเป็นอัตราการเพิ่มขึ้น 6.5% แต่เมื่อคิดเป็นสัดส่วนต่อ GDP นะคะยังพบว่าหนี้ครัวเรือนนั้นมีสัดส่วนอยู่ที่ 79.3% ต่อ GDP ค่ะส่วนแนวโน้มนะคะของหนี้สินภาคครัวเรือนในไตรมาสแรกนั้นมียอดคงค้างสินเชื่อเพื่ออุปโภคและบริโภคนะคะในส่วนของบุคคลของธนาคารพาณิชย์อยู่ที่ 7.6% ชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี ก่อนส่วนสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะที่เคยเป็นประเด็นหลักนั้นก็ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับการ ผิดนัดชำระหนี้นะคะทั้งสินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภคสินเชื่อภายใต้การกำกับและสินเชื่อบัตรเครดิตในไตรมาสแรกนั้นก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นค่ะโดยหนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นมา 17% นะคะส่วนสินเชื่อภายใต้การกำกับการผิดนัดชำระหนี้เกิน 3 เดือนนั้นเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 27.4% และยอดคงค้างหนี้ชำระบัตรเครดิตเกิน 3 เดือนอยู่ที่ 22% ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ มาต่อกันที่ภาพรวมของการก่อหนี้นะคะของบุคคลที่ถือว่าเป็นบุคคลที่มีอัตราการจ่ายหนี้ที่เป็นลูกค้าชั้นดีนะคะล่าสุดนายอดิศรเสริมชัยวงศ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายธุรกิจรายย่อยธนาคาร CIMB ไทยออกมาเปิดเผยนะคะว่าลูกค้าเก่าที่ขอสินเชื่อในช่วงเศรษฐกิจดีนะคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2556 และ 2557 ล่าสุดนั้นเริ่มมีปัญหาในการผิดนัดชำระหนี้มากขึ้นนะคะตามสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแตกต่างจากลูกค้าที่เพิ่งจะมีการขอสินเชื่อในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาที่มีคุณภาพดีขึ้นเนื่องจากลูกค้ามีความระมัดระวังในการชำระหนี้ตามกำหนดเวลา โดยหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของลูกค้ารายย่อยนั้นอยู่ที่ประมาณ2% นะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ใกล้เคียงกับระบบการเงินไทยค่ะนี่คือภาพรวมที่นำมาฝากกันกับข่าวสารเศรษฐกิจที่นำมาให้ติดตามในช่วงแรกนะคะส่วนตอนนี้ไปตรวจสอบบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยรวมถึงตลาดทองคำกันค่ะเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นกันก่อนนะคะโดยเซ็ตอินเด็กซ์เช้าวันนี้นะคะสามารถยืนได้ในแดนบวกต่อเนื่องนะคะล่าสุดค่ะปิดตลาดภาคเช้าไปที่ 1,509.05 จุดขยับขึ้นมาได้เกือบ1จุดนะคะหรือว่าทางด้านของ 0.89 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย 14,100 ล้านบาทห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดวันนี้เราเห็นหุ้นกลุ่มธนาคารนะคะขึ้นมามีวอลุ่มหนาแน่นค่ะโดยธนาคารกสิกรไทยนะคะราคาย่อตัวลงไป1บาทก่อนปิดเช้าไปที่198บาท50 สตางค์ทัสโก้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะที่17บาท60 สตางค์ส่วน True Corporation นั้นราคาไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกันที่11บาท70 สตางค์ค่ะ มาต่อกันที่ราคาทองคำกันบ้างนะคะโดยราคาทองคำบ้านเราล่าสุดนั้นทองคำแท่งรับซื้อที่ 19,100 บาทนะคะแล้วก็ขายออกที่ 19,200 บาทค่ะซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าเป็นการปรับขึ้นมา50 บาทต่อบาททองคำค่ะ พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์เรื่องของการลงทุนในหุ้นกันต่อนะคะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน KT Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำงานถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทย โทร 026866100 กด 9 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
บทบาทกกพ.งานกำกับดูแลของกกพ.คือการบริการตรวจสอบมาตรฐานการบริการด้านไฟฟ้าให้ได้คุณภาพสูงสุดการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องพลังงานมากที่สุดการประกอบกิจการพลังงานออกใบอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการประกอบกิจการด้านไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติเพื่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการพลังงานไทยและสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชน เพื่อให้พลังงานมีใช้อย่างทั่วถึงพอเพียงยั่งยืนนั่นเองครับเข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากดไลค์
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แต่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก
เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
มาติดตามกันต่อเลยนะคะกับภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะในมองของอาจารย์ฉุยนะคะคุณทวีรัชต์ มัททวีวงษ์รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ภาพรวมค่ะการลงทุนตลาดหุ้นไทยเป็นไงบ้างคะ
ช่วงนี้เนี่ยก็คงดัชนีคงเป็นลักษณะของการที่จะเคลื่อนไหวไป อยู่ในระหว่างที่เราเคยคุยกันไม่ค่อยได้ไปไหนนะ
ค่ะ
บริเวณแถวๆ 1,500 เป็นกึ่ง
บวกลบ 50 จุด
หมู่150 จุดกึ่งกลางเนี่ยนะ 1,500 ข้างบนก็ 1,550 ข้างล่าง 1,450 เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอยู่อย่างนี้แหละ
ค่ะ
ลงมาคนก็ซื้อขึ้นไปคนก็ขายนะครับแต่ทีนี้เนี่ยดัชนีมันจะผ่าน
อือฮะ
1,550 ได้หรือยังถ้าผ่านได้เนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นถูกไหมทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
มี โอกาสแค่ไหนคะ
ปัจจัยที่มีเข้ามาเนี่ยมันต้องไปดูด้วย โอ้วันนี้เนี่ยไม่มีคือนักลงทุนไม่มีใครโทรเข้ามาหา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่การตลาดเลย marketing นี่คือเรียกว่าหลับเลย นะฮะปริมาณการซื้อขายเนี่ยน้อยมาก
ค่ะตั้งแต่เมื่อวานละ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ช่วงนี้ก็คือค่อนข้างจะเบาบางจริงๆแล้วก็เราย้อนกลับไปดูตัวค่าเงินบาทเนี่ยก็จะพบว่า
อือฮึ
ค่าเงินบาทตอนนี้ในล่าสุดนะครับจะอยู่บริเวณแถว 33.656 บาทต่อดอลลาร์
ค่ะอือฮึ
ก็เรียกว่ากราฟของค่าเงินบาทมันเป็นขาขึ้น
อือฮึ
ก็คือว่ามันอ่อนค่าคนไม่ต้องการเงินบาทนะฝรั่งเองก็บอกให้ถอนออกไปบางส่วน
ค่ะ อือฮึ
เงินบาทมันเลยเป็นขาขึ้น
ค่ะ
พอเงินบาทเป็นขาขึ้นปั้งดัชนีของเราสวนทางกัน
ขาลง
มันก็เป็นขาลง
อืม
พอเป็นขาลงปั้งเนี่ย ต้องไปดูว่าในช่วงนี้เนี่ยเงินบาทเนี่ยจะเริ่ม หลุดต่ำกว่า 33 นะฮะ 33.5 ก่อน
อือฮึ
33.5 ก่อนถ้าเผื่อหลุดลงมามีโอกาสที่จะลงแต่ถ้าหลุด
ค่ะ
33 บาทลงมาเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าเงินมันจะไหลเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตือนนี้เนี่ยถ้าดูเป็นกราฟเนี่ย
อือฮึ อ ม ต้องดูค่าเงินบาทประกอบด้วย
กราฟค่าเงินบาทเป็นขาขึ้น รอว่าเมื่อไหร่เป็นขาลงคุณก็ซื้อเลย
อ่าฮะเพราะว่าจะสวนทางกัน
นะฮะ ทีนี้เนี่ยเจ้าที่ขอกราฟนิดหนึ่งกันละกันที่เรา มีกราฟให้โชว์นะครับขอกราฟนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ตัวกราฟที่เราโชว์เนี่ยเราก็จะพบว่า ราคาหุ้นของเราเนี่ยนะฮะไฮเดิมเนี่ยอยู่ประมาณสัก 1,620 โดยประมาณ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มา 1,570 80เนี่ยนะฮะเริ่มปรับตัวไฮเนี่ยต่ำลงถูกไหมฮะที่ลากเส้นแนวโน้มไปให้นะครับ แล้วจุดโลก็ต่ำลง
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ในลักษณะของราคาหุ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของจุดโลต่ำลงแต่ตัว indicator คือตัวแรกเนี่ยก็คือตัว RSI RSI จะพบว่าจุดต่ำเนี่ยมันยกสูงขึ้น
ค่ะ
มันสวนทางกัน
อือฮึ
นะครับเป็นเชิงบวกเรียกว่าเป็น bullish convergence เราเชื่อ indicator
อืม อืม
นะครับ indicator บอกว่าให้ฉันกำลังจะเป็นขาขึ้นนะ
ค่ะ
แต่ราคาหุ้นก็ยังเป็นขาลงอยู่
อืม
นะครับส่วนตัวถัดมา
เราเชื่ออะไรมากกว่ากันดีอะคะ
เขาต้องเชื่อ indicator
อ่าฮะ
นะเขาเรียกว่าเป็น bullish นะเวลานี้คือ indicator บอกฉันจะเป็นขาขึ้นก็เลยตั้งชื่อเป็น
อืม
bullish แล้วมันเป็นสวนทางกัน
อ๋อ
ก็เรียกว่า divergence
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นสวนทางเชิงบวกนะครับตัว
อือฮึ
MACD นะครับก็เป็นลักษณะของจุดต่ำยกสูงขึ้นเหมือนกันนะครับขณะที่ตัว slow stochastic ก็เป็นลักษณะของจุดต่ำยกสูงขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย indicator กับราคาหุ้นสวนทางกันมาเป็น bullish divergence เพราะฉะนั้นราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าปรับตัวลดลงมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้ว indicator เริ่มเกิดสัญญาณเชิงบวกมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อือฮึ
ให้หาจังหวะซื้อแล้วก็แช่เลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจุดต้านที่เราเคยคุยกันก็คือ
อืม 50
1,550 ถ้าผ่านได้เป็นขาขึ้นแต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็เล่นรอบไป
ค่ะ คำถามคือแล้วจะซื้ออะไรดีดูจากอะไรบ้าง
นะครับ ตอนนี้เนี่ยปัจจัยที่มันจะมีก็ยังไม่ค่อยมีเข้ามานะฮะทีนี้เราไปดูหุ้นที่มันมีจะเข้าใน MSCI บ้าง
ค่ะ
นะฮะ เจ้าที่ขอกราฟที่หนึ่งนะ MSCI เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะ มีทั้งหมดเนี่ยนะฮะ จะดูจากเรื่องของการปิดตลาดในวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ ซึ่งหุ้นที่จะมีการปรับเข้าออกในกลางปีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า MSCI Global Standard เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัว Global Standard เนี่ยไม่มีการปรับหุ้นในตลาดหุ้นไทยนะครับแต่ส่วน
ค่ะ
small cap นะ small cap ก็จะมีBA นะน้องยาย่าเข้าไปช่วยแล้วนะ
อือฮึ
BA นะครับ
ค่ะ
เครื่องบินนะฮะ
อะฮะ บางกอกแอร์เวย์ส
Beauty นะฮะ Beauty แล้วก็คาราบาวนะฮะ EPG นะหุ้นใหม่นะครับ Impact นะครับ IFEC ในพลังงานลมที่เราคุยกันอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ตัว
อืม ค่ะ
MTLS นะครับ MTLS ก็
เมืองไทยเลสซิ่ง
ตัวเตรียมจะทำ Nano Finance พวกเช่าซื้อ leasing อะไรต่างๆนะครับแล้วก็โฆษณา Plan B PTG SIM นะฮะ SCN นะครับไทโซล่า TSE นะฮะ
ค่ะ
Unix แล้วก็ Work
อือฮึ
นะครับ ส่วนหุ้นที่ปรับออกก็มี JMart นะครับแล้วก็ ตัว
ทีพีโพ ลีน
TP p o l i n นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจะมี effective ก็คือช่วงปิดราคาก็คือของสัปดาห์นี้นะครับทีนี้ในส่วนของหน้าถัดไปนะครับคือเซ็ต50เนี่ยนะครับเขาจะมีข้อมูลในการคำนวณเนี่ยนะตั้งแต่วันที่1มิยอ57จนถึง
ค่ะ
22 พฤษภานะครับ
อือฮึ
หุ้นที่คาดว่าจะเข้าเซ็ต50ก็มี BLA นะประกันชีวิตนะครับ TPI Polene วาแล้วก็ซูเปอร์เนี่ยซูเปอร์พลังงานโซลาร์ฟาร์มเนี่ยเราเริ่มเข้ามาแล้วนะครับแล้ว
อือฮึ ค่ะ
ITD แล้วก็ BA ก็เข้าทั้ง MSCI ด้วยนะครับส่วนสวัสด์เนี่ยนะครับถ้าราคามากกว่า 42 บาทนะครับถือว่า เข้าเกณฑ์แล้วก็ถ้าหากว่า TCAP นะครับต่ำกว่า30 31 บาท 50 ก็จะหลุดออกไปนะครับหุ้นที่คาดว่าจะหลุดก็คือมี B BJC นะบริจุเกอร์ไทยคม เคทิสสุภาลัยแล้วก็ VGI
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ราคาหุ้นก็ค่อนข้างตกค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะมาดูเพจสุดท้ายนะครับหุ้นในที่จะเข้าในคาดว่าจะเข้าในเซ็ต100นะครับก็มี BLA เหมือนเดิมนะครับวาซูเปอร์เหมือนกันนะครับ BA ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในตัวเดิมๆที่มีเพิ่มเข้ามาก็มี CKP RS Unix แล้วก็ Mono นะครับอันนี้ก็ น่าจะเข้านะครับส่วนหุ้นที่จะถูกถอดออกนะครับก็มีเหมือนเดิมนะฮะก็คือในเซ็ต50 แรกนะครับคือพวก BJC KTIS แล้วก็นอกจากนั้นก็ BCH นะ PTG Mega นะครับ
ค่ะ
STA แล้วก็เอราวัน
อือฮึ
นะ MC เนี่ยช่วงหลังๆก็กำไรก็ลดลงไป SF นะฮะแล้วก็ SIM แล้วก็ไทรีนะครับเพราะฉะนั้นไทเรลนะฮะก็
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากเราจะเลือกก็ต้องไปเลือกที่จะเข้าเซ็ต
อือฮึ
50นะครับใครจะถอดออกก็ต้องลงหรือใครที่จะเข้าMSCI
ค่ะค่ะ อือฮึ
ก็ไปเลือกหุ้นพวกนั้นนะครับ
ค่ะ นั่นคือภาพรวมที่นำมาฝากวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์เฉยค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ฝากไว้ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีงานสัมมนาทิ้งท้ายไหมคะ
อ๋องานสอนนะครับก็จะมีสอนในวันที่ 20 21 นะฮะแล้วก็
ค่ะ
27 28 29 เดือนมิถุนายนนะครับ
อือฮึ
ค่าอบรม 15,000 บาทนะครับถ้าสนใจนะฮะเรียนดูกราฟดูงบการเงินดู business model นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูเทรดหุ้นหน้าจอเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราจะเรียนกัน ทั้งหมดครบภายใน 5 วันนะครับค่าอบรม
อือฮึ
25,000 บาทนะฮะ 25,000 บาทก็ติดต่ออาจารย์ช่วยได้ที่เบอร์
ค่ะ
081 441 3638 นะครับ
ค่ะ
081 441 3638 เรียนที่ซอฟต์แวร์พาร์คตรงข้ามกับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับ
ค่ะนั่นคือภาพรวมที่นำมาฝากกันนะคะสวัสดีขอบคุณอาจารย์ฉวยอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับ
พักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยเรื่องของการวางแผนเกษียณกันนะคะว่าเงินน้อยก็วางแผนเกษียณได้อย่างไรนะคะสักครู่เดียวค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน KT Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทย โทร 026866100 กด 9 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
บทบาทกกพงานกำกับดูแลของกกพคือการบริการตรวจสอบมาตรฐานการบริการด้านไฟฟ้าให้ได้คุณภาพสูงสุดการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องพลังงานมากที่สุดการประกอบกิจการพลังงานออกใบอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการประกอบกิจการด้านไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติเพื่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการพลังงานไทยและสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนเพื่อให้พลังงานมีใช้อย่างทั่วถึงพอเพียงและยั่งยืนนั่นเองครับเข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากดไลค์
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก
เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
กลับมาติดตามกันต่อนะคะช่วงสุดท้ายของรายการค่ะวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยเรื่องของการวางแผนเกษียณกันนะคะหลายคนตั้งคำถามว่าถ้าเราเป็นคนที่มีรายได้ไม่มากนักนะคะแล้วก็ยังอายุไม่เยอะนะคะการเกษียณจะเป็นเรื่องยากแล้วก็ไกลตัวหรือเปล่านะคะวันนี้จะมาไขข้อข้องใจพร้อมกันกับคุณราชันตันติจินดาซึ่งเป็นนักวางแผนการเงินอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณราชันคะ
สวัสดีครับคุณศิรัถยา
อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะคะว่าถ้าเราอยากจะวางแผนเกษียณสำหรับใครที่มีรายได้ไม่สูงนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากและไกลตัวมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆจะมีคำแนะนำสำหรับผู้ที่เงินออมไม่มากนักมีด้วยกัน3ทางเลือกหรือ3ตัวช่วยด้วยกัน
ค่ะ
นะครับผมตัวช่วยที่1คือตัวช่วยจากตัวเองหรือว่ามีการลงทุนในกองทุนที่มีผลตอบแทนสูงอย่างกองทุนหุ้น
อือฮึ ค่ะ
นะครับฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องเดิมๆนะครับแต่ว่าจากที่เราเคยสำรวจมาคนส่วนใหญ่วัยทำงานเนี่ย 70% เลยเงินอยู่ในเงินฝากเท่านั้น
อืม
นะครับเพราะนั้นนี่เป็นที่มาส่วนหนึ่งว่าทำไมคนส่วนใหญ่เวลาเก็บเงินเกษียณเนี่ยถึงต้องเก็บเงินเยอะต่อความเป็นจริง
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราวางแผนเกษียณนะครับตอนอายุ60ปีนะครับใช้จ่ายเดือนละหมื่นเนี่ยจนถึงอายุ85ปีเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเริ่มต้น ลงทุนตั้งแต่อายุ30ปีนะครับลงทุนแค่เดือนละ 2,100 บาทเท่านั้นเอง
อือฮึ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดโอเครู้ตัวช้าหน่อยนะครับเมื่อเริ่มต้นตอนอายุสัก40หรือ50ปีเนี่ยก็ต้องลงทุนเพิ่มเป็นเดือนละ
ค่ะ
5,500 บาทกับ
อืม
17,600 บาทตามลำดับ
ค่ะ
นะครับซึ่งจะเห็นว่ายิ่งถ้าเตรียมตัวเร็วเท่าไหร่เนี่ยก็จะเก็บออมเงินน้อยลงเท่านั้นนะครับ
อือฮะเรามีกราฟิกประกอบด้วยนะคะเดี๋ยวรบกวนทีมงานด้วยค่ะ
ส่วน ครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นตัวช่วยที่2นะครับผมก็เป็นในเรื่องของ ตัวช่วยจากนายจ้าง
ค่ะ
นะครับหรือว่ามีทางเลือกเพิ่มเงินสะสมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซึ่งเงินส่วนนี้เนี่ยครับนอกจากเราสะสมแล้วนายจ้างเองก็สมทบเพิ่มด้วยนะครับพูดง่ายคือถ้าใครทำงานบริษัทเอกชนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อือฮึ ค่ะ
ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะเพราะว่าเสมือนว่าเราได้เก็บเงิน2เท่าจากที่เราเก็บเอง
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่า ตัวนายจ้างสมทบมาเขามีเกณฑ์ว่าอย่างน้อยต้องสมทบไม่น้อยกว่านายจ้างสะสม
ใช่
ไม่น้อยกว่าลูกจ้างสะสม
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผม สะสมเดือนละประมาณ500บาทนะครับเป็นระยะเวลาประมาณสัก30ปี
อืม
เงินตัวนี้มูลค่าจะประมาณสัก 290,000 บาท แต่ถ้าผมมีนายจ้างสมทบด้วยอีกเท่าตัวนะครับก็เท่ากับว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตอนเกษียณผมมีเงินถึงประมาณ
อืม
580,000 บาทเลย
ค่ะซึ่งตอนนี้ปัจจุบันล่าสุดกฎหมายก็ออกมาเป็นพรบเรียบร้อยแล้วด้วยว่าสามารถที่จะสมทบนะคะในส่วนของลูกจ้างเนี่ยสมทบได้มากกว่าในจ้างด้วยสำหรับใครที่อยากวางแผนเกษียณผ่านกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
นะครับคือ
ค่ะ
การนั้นเป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับพนักงานเอกชนมากๆเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีข้อระวังนิดนึงนะฮะว่า ถ้ามีการลาออกก่อนเกณฑ์เกษียณนะครับ
อือหือ
เงินส่วนที่จะได้รับจากนายจ้างเนี่ยส่วนของนายจ้างสมทบเนี่ยอาจจะมากมากหรือน้อยแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละบริษัท
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ต้องระวังนิดนึงส่วนตัวช่วยตัวที่3นะครับคือตัวช่วยในเรื่องของภาคบังคับจากภาครัฐบาลนะครับหรือว่าการสะสมในกองทุนประกันสังคม
อืม
นะครับซึ่งสำหรับพนักงานเอกชนทุกๆคนคงจะทราบว่าเรามีการสะสมเงินในกองทุนประกันสังคมเดือนละ750 บาท
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งจะมีส่วนหนึ่งคือประมาณสัก450 บาทเนี่ยเป็นเงินสะสมในส่วนของการเกษียณอายุ
ค่ะ
นะครับซึ่งนายจ้างเองก็ต้องสมทบเพิ่มในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผมยกเพียงแต่ว่าเงินของกองทุนประกันสังคมเนี่ยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราเกษียณอายุและต้องอายุ55 ปีขึ้นไปแล้วเท่านั้น
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าใครมีการสะสมในกองทุนประกันสังคม มาไม่ถึง15 ปีนะครับเราจะได้รับเงินบำเหน็จหรือเงินก้อนจากกองทุนประกันสังคมนะครับซึ่งนายจ้างด้วยเนี่ยก็รวมกันเดือนละ900
ค่ะ
บาทซึ่งเงินตัวนี้เนี่ยคิดผลตอบแทนด้วยซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากที่กองทุนประกันสังคมนะครับ
อืม
แต่ถ้าใครสะสมมาเกิน15 ปีนะครับอันนี้จะได้รับเงินบำนาญนะครับก็คิดที่ 20% ของฐานเงินเดือนไม่เกิน 15,000 หรือพูดง่ายคือใครเงินเดือนเกิน
ค่ะ
15,000 ได้บำนาญ 3,000 บาทขึ้นไปนั่นเอง
อือฮะ
แต่บางคนอาจจะได้เยอะบ้างน้อยบ้างอันนี้แล้วแต่ระยะเวลาในการสะสมนะครับผมทำตารางไว้ให้คือถ้าใคร
ค่ะ
ทำงานสักนานหน่อยเริ่มต้นทำงานตอนอายุ22 ปีสะสมตอนได้38 ปีเนี่ยก็เงินบำนาญไม่น้อยทีเดียวนะครับประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ของฐานเงินเดือนก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทต่อเดือนเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยจริงๆการวางแผนเกษียณเนี่ยเป็นเรื่องของคนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเงินรายได้มากหรือน้อยก็ตามคนเราทำงานประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
30-40 ปีเนาะแต่ว่าเกษียณเนี่ยต้องอยู่ประมาณถึง30 ปีเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณราชันคะ
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีค่ะคุณราชันตันติจินดานักวางแผนการเงินนะคะจะให้เราเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วการวางแผนเกษียณเป็นเรื่องของทุกคนนะคะไม่ว่า จะเป็นตัวช่วยจากตัวเองจากนายจ้างหรือจากภาครัฐนะคะก็ควรจะเริ่มต้นนะคะเพราะว่าออมก่อนรวยกว่าเสมอนะคะแล้วก็รู้ก่อนรวยกว่าด้วยวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะสามารถติดตามได้นะคะใน Facebook เพิ่มเติมนะคะส่วนใครนะคะที่เป็นลูกค้าของบลจ.ธนชาตอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปนะคะใช้บริการธนชาตฟันออนไลน์ได้เลยนะคะทำธุรกรรมกองทุนรวมด้วยตัวเองตลอด 24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็มีฟีเจอร์เด็ดๆหลายตัวทีเดียวลองคลิกเข้าไปแล้วก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือว่าจะโทรเข้าไปสอบถามก็ได้นะคะที่โทร 1770 ค่ะ และนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะคะส่วนใครอยากพูดคุยเพิ่มเติมอย่างที่บอกไว้นะคะที่ Facebook รู้ก่อนรวยกว่าหรือว่าดูรายการย้อนหลังก็ได้เช่นกันวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ